สวัสดีค่ะ สวัสดีกองเชียร์พรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็กองเชียร์จากทางบ้านด้วยค่ะ โอ้โห วันนี้มากันคึกคืนมากๆ แค่เห็นพี่น้องประชาชนขนาดนี้ ก็อยากเลือกตั้งแล้วค่ะ วันนี้นะคะนับเป็นวันสำคัญมากๆนะคะที่สำหรับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุน ระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยสนับสนุนความถูกต้องพี่น้องเสื้อแดงที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยจับเบอร์แล้วค่ะไหนเบอร์อะไรบอกหน่อยได้ไหม เบอร์ยี่สิบ เก้า ยี่สิบเก้าค่ะขอให้พี่น้องจำกันไว้ให้ขึ้นใจถึงเวลาวันที่ยี่สิบวันที่สิบสี่พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เยี่ยมมากค่ะแค่นี้พรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วค่ะ พี่น้องคะ นอกจากเราได้เบอร์ยี่สิบเก้าแล้วสสเขตแต่ละที่ของเราก็ได้เบอร์ครบทั้งสี่ร้อยเขตแล้วนะคะ ดิฉันเข้าใจค่ะว่าทั้งเบอร์ทั้งเบอร์พรรคเบอร์เขตมันช่างน่าปวดหัวอะไรเช่นนี้จริงไหมคะแต่ดิฉันมีความเชื่ออย่างมากค่ะว่า พี่น้องที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่อยากจะมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีขึ้นอยากมีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาดูแลชีวิตของพี่น้องเรื่องเบอร์จะไม่ยากเกินไปสำหรับพี่น้องคนไทยเลยค่ะ พี่น้องคะวันนี้เป็นวันสำคัญของเราอีกวันหนึ่งนะคะมันเป็นวันที่เราได้เบอร์กันหมดแล้วเป็นวันที่เริ่มต้นการรณรงค์หาเสียงอย่างเป็นทางการค่ะ เราจะมาช่วยกันทวงคืนประชาธิปไตยทวงคืนความกินดีอยู่ดีความมั่งคั่งของประเทศและพี่น้องประชาชนที่หายไปเกือบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ พวกเรานะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคนแหมวันนี้พูดเต็มปากนะคะว่าเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะแค่นี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ เราสามคนไม่เหมือนกันค่ะ มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญกันคนละด้านแต่แน่นอนมีหัวใจที่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ และขอให้พี่น้องมั่นใจนะคะ ถ้าพี่น้องสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบต้องมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนค่ะ ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนเรามาตลอดเราซาบซึ้งมากๆตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยมาถึงพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้เราชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ และดิฉันมั่นใจว่าครั้งนี้พี่น้องประชาชนจะไว้ใจพรรคเพื่อไทยให้กลับมาดูแลพี่น้องอีกครั้งค่ะ การที่เราชนะ การเลือกตั้งมาโดยตลอดแน่นอนค่ะพี่น้องคงจำกันได้ดีว่าเราก็มีการถูกปล้นอำนาจกันบ้างด้วยการปฏิวัติรัฐประหารด้วยการตั้งสว จากรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจตั้งรัฐบาลงูเห่าในค่ายทหาร เราเชื่อค่ะว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายของพี่น้องประชาชนและพี่น้องเจ็บปวดมามากและไม่อยากให้เกิดให้อีกขึ้นอีกแล้วจริงไหมคะ เราไม่ต้องการรัฐประหารอีกแล้วจริงไหมคะ พี่น้องคะเพื่อไทยมาครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเรา จะสามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนได้ เราจะต้องชนะเสียงสวที่มีสังกัดไม่รู้แหละสังกัดลุงไหนอ่ะแต่เราหวังว่าจะมีสวที่สังกัดเสียงของพี่น้องประชาชนค่ะ ทำไมเราถึงพูดเรื่องแลนด์สไลด์ เราอยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ค่ะ เลือกตั้งครั้งนี้จะประกาศให้โลกรู้ประกาศให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าเสียงของประชาชนคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ค่ะ เรากำลังจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราพร้อมทั้งทีมงาน ทั้งนโยบาย ทั้งบุคลากรทุกๆคนที่พร้อมจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ หลังจากเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแล้ว เราพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตเฉลี่ยไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าค่ะ แน่นอนค่ะ นโยบาย ในเชิงลึกรายละเอียดต่อไปที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่ เดี๋ยวคุณเศรษฐาจะมาพูดต่อดิฉันค่ะ พี่น้องคะ ดิฉันขอย้ำง่ายๆ นโยบายที่จะเกิดขึ้น สี่ เรื่อง ดังนี้ค่ะ เรื่องแรก เราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นั่นก็คือบล็อกเชน ที่มีความคล้ายกับอินเทอร์เน็ต ดิฉันจะอธิบายให้ง่ายที่สุดค่ะ อินเทอร์เน็ตมันจะเป็นแหล่งของข้อมูลของข่าวสาร แต่บล็อกเชนเราจะใช้กับสิ่งที่เป็นเงินหรือเป็นมูลค่า ดังนั้นเนี่ยเราจะหาทุนเพื่อให้เกษตรกร เพื่อให้นักธุรกิจรายย่อยได้มีทุนค่ะ เพื่อที่จะไปทำมาหากินต่อไปในวันข้างหน้า เราจะใช้เพื่อขายเพื่อขายสินทรัพย์ที่เกิดจากฝีมือการประดิษฐ์ เกิดจากความคิด เกิดจากสมอง สรุปง่ายๆคือเราจะเอาเงินจากคนทั้งโลก และคนที่มีตังในประเทศ มาช่วยกันระดมทุน เพื่อให้พี่น้องคนไทยมีตังและมีอนาคตที่สดใสค่ะ ขอแค่พี่น้องมีฝีมือ มีความตั้งใจ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะ support พี่น้องต่อไปค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจแล้ว เงิน จะลอยมาถึงหน้าบ้าน ผ่านกระเป๋าตังค์ดิจิตอลสำหรับคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะ แน่นอนค่ะ เรามีบล็อกเชนแล้ว เราก็จะทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทั้งเรื่องของการเงิน สมัยใหม่ที่เรียกว่าฟินเทคค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะไม่ต้องพึ่งธนาคารขนาดใหญ่อีกต่อไป และเราก็จะต้องเท่าทันโลก ไม่เป็นเบี้ยล่างให้ระบบการเงินอีกต่อไปค่ะ เรื่องนี้เรื่องที่สองที่ดิฉันอยากจะขอย้ำนะคะ นั่นก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ พี่น้องทราบไหมคะว่า ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลีคือ สองพัน บาทนะคะ นักศึกษาที่จบปริญญาตรี เริ่มเงินเดือนที่ แปดหมื่น บาทค่ะ แล้วของเราล่ะคะ ถ้าถามดิฉัน ว่าศักยภาพของคนไทยเป็นยังไง ดิฉันเชื่อจริงๆค่ะ ว่าศักยภาพของเรามันเหมือนกับเพชรที่ยังไม่ได้ได้รับการเจียระไนขึ้นมา เป็นเพชรที่ยังไม่ถูกรัฐบาลช่วยเจียระไนขึ้นมา ให้เขาได้ฉายแวว ให้เห็นคุณค่าของประเทศของคนค่ะ พี่น้องต้องได้รัฐบาลที่มาจากประชาประชาชนเพื่อเอาความสำคัญของพี่น้องมาก่อนค่ะ แน่นอนค่ะพี่น้องเรายังมีนโยบายที่สำคัญนั่นก็คือนโยบาย โอ ฟอร์ส ที่ได้กล่าวไปในหลายเวทีนะคะ พรรคเพื่อไทยมีนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งศักยภาพหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ เราจะเข้าไปหาเพชรเหล่านั้นและทำการเจียระไนค่ะไม่ว่าจะเป็นการหาหาข้อมูลให้ข้อมูลความรู้ในเชิงอาชีพต่างๆได้หมดเลยค่ะการปรุงอาหารวิทยาศาสตร์ งานประดิษฐ์ศิลปะที่ใช้มือต่างๆทำได้หมดเราจะทำให้รายได้ของพี่น้องมีเริ่มต้นอย่างน้อยๆ สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ แล้วพี่น้องที่ได้รับการฝึกฝนพัฒนาในเรื่องของ skill ต่างๆเหล่านั้นเราจะเสริมด้วยโครงการครัวไทยสู่ครัวโลกมวยไทยสู่มวยมวยโลกศิลปะไทยประทับใจโลก เรื่องที่สามค่ะ เรียกว่าเอ่อเป็นสะพานชีวิตของพี่น้องก่อนเลยแน่นอนนะคะการที่เราจะทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่รอเพราะพี่น้องอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจกันมายาวนานเกือบหนึ่งทศวรรษค่ะเราจะทำให้ ทุกครอบครัวสำรวจเลยครอบครัวไหนมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทเราจะเติมให้ถึง สองหมื่น บาทค่ะ พรรคเพื่อไทยทนไม่ได้อีกแล้วค่ะที่จะเห็นพี่น้องคนไทยอยู่ภายใต้ขีดของเส้นความยากจนไม่มีอาหารดีๆทานไม่มีน้ำดื่มสะอาดไม่มีที่อยู่อาศัยให้สมกับความเป็นมนุษย์ค่ะ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะทำให้ท่านมั่นใจว่าปัญหาทุกอย่างนี้จะหมดไปค่ะ เรื่องที่สี่นะคะดิฉันขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ คือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทและนักศึกษาที่จบปริญญาตรีต้องมีเงินเดือนเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน แน่นอนหมายถึงคนที่รับข้าราชการด้วยก็จะปรับเงินเดือนตามไปด้วยนะคะ ดิฉันมั่นใจนะคะว่าเราจะสามารถทำให้ จี ดี พี ของประเทศโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีแรกที่เราเป็นรัฐบาลแน่นอนค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะ เงินเดือนขั้นต่ำ ต้องเริ่มขยับตัวภายในต้นปีหน้านั่นคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยับเป็น สี่ร้อย บาทแน่นอนค่ะ พูดไปก็อินไปนะคะจนลืมแล้วว่าท้องแปดเดือนครึ่งค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันขอเสนอนโยบายประมาณเท่านี้ก่อนและอยากจะบอกพี่น้องไว้นะคะว่าพี่น้องต่างจังหวัดที่ดิฉันไม่ได้ไปเองที่เวทีก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะแต่เทคโนโลยีช่วยเราได้ค่ะถ้าดิฉันมีโอกาสอย่างไรก็จะซูมเข้าไปหรือวิดีโอคอลเข้าไปพบกันผ่านเทคโนโลยีไปก่อนนะคะแล้วสัญญาค่ะว่าเมื่อคลอดน้องแล้วทุกอย่างลงตัวจะพยายามเดินสายให้ได้มากที่สุดค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่มากันนะคะแล้วก็พี่น้องคะฝากไว้สุดท้ายค่ะ อย่าแผ่วนะคะ กองเชียร์พรรคเพื่อไทยอย่าเพิ่งแผ่วนะคะ วันที่สิบสี่พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ